โอ้แล้ว
พอดีแล้ว
ทำไมอ๋อ
หาง ปลายหนวดมันเข้าเสื้อ
ไม่ได้ใดรีบ
ต้องไดหนวดด้วยเหรอก่อนออก นี่ใส่กางเกงนี่กะว่าตอนขี้ไม่ต้องถอดเลยใช่ไหม
ก่อน
ทำไมอ่ะ
พอนั่งปุ๊บนี่ก็ขี้เลยอ่ะ
วัยรุ่นวัยรุ่นใส่ลูตูด
ต้องใส่แบบนี้เพราะว่า
มันมันน่าจะเลยแค่
เดี๋ยวกางเกงมันจะลอย
อ๋อโกกางเกงลอยแต่ไม่กูกางเกงหลุด
ก่อนอื่นก่อน
นั่นไงนั่นไงเอาแล้ว เฮ้ยขี่ม้านะไม่ขี่ม้า
เหยียบชายกางเกง
ไม่รู้
ได้แล้ว
ช่วยพ่อหน่อย
ได้แล้วโอเค
ผ้าขาวม้าพ่อมึงจะไม่อยู่เอวแล้วนะ
มึงหาอะไรเป็นหลักๆผูกไว้ที่เล่า อ่า
ทำไมมะ
ผูกเร็วๆ
หืมคุณพี่
ฮะ
ผมแข็งปักเลย
เอ้ย
นี่
มันจะแน่นเชียว
ก็มึงมัดแน่น
ผู้พูดเอง
แข็ง เออแข็งนะสิ
กูว่าจริงๆไม่ต้องใส่รองเท้าหรอก
ไม่ได้ ก่อนอื่น สายันขอกล่าวคำว่า แฮ่
นะ สวัสดี
สวัสดี
อะไรก็ก่อนอื่นก่อนอื่นน่าเบื่อ เจอผู้ชมอะไรก็ก่อนอื่นขอกลับไม่เอาก่อนอื่นเบื่อ ไม่เอา เปลี่ยนใหม่ด้วย ไม่เอาก่อนอื่นน่ะ
เอาพอ
เร็ว
ก่อนใคร
ๆกลัวใครแย่งไง เอาก่อนใครก็ได้แล้วแต่
มาคนแรก
นั่นแหละ สายันก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่
โอ้ขอกราบอีกแล้วไปไหนมาไหนก็ขอกราบขอกราบ
ทูจ้า
น่ารักจังล่ะ
ทูจ้า
ทำเป็นเด็กไม่ได้
ก่อนใครสายันต้องขอทูจ้า
เออ
พอใจหรือยัง
เออได้
พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
ไม่เอาพ่อแม่
นี่มึงมาคณะเดียวกันปะเนี่ย
มันซ้ำไง
ออกมาซ้ำ
เล่นกี่เที่ยวกี่เที่ยวกับพ่อแม่พ่อแม่